เหตุการณ์หรือบุคคลต่างๆที่เราเจอเนี่ยเรารู้ได้ไงว่าเป็นแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราดังนั้นเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเราควรจะพึ่งพระเจ้าอย่างไรดีเพื่อจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้เนี่ยสำหรับเราพระเจ้าอยากให้เราทำอะไรเนาะก็คือเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนเราต้องเชื่อก่อนว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกิดขึ้นนอกเหนือการอนุญาตของพระเจ้าคือพระเจ้าอนุญาตมันถึงเกิดขึ้นได้แล้วก็พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงรู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเราเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพคือพระเจ้ามีแผนไว้สำหรับเราแล้วแล้วก็เป็นแผนที่ดีด้วยโรมบทที่8:28บอกว่าพระเจ้าจะทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือสิ่งทั้งปวงนี้จะร่วมกันก่อให้เกิดผลดีสำหรับชีวิตของคนคนนั้นต้องเชื่ออย่างนี้ก่อนพอเชื่อว่าพระคำของพระเจ้าเป็นความจริงแล้วก็ฉันน่ะคือคนนั้นดังนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกคนที่เจอล้วนแต่เป็นแผนการของพระเจ้าและไม่ใช่แผนชั่วไม่ใช่แผนแกล้งเราไม่ใช่แผนรังแกเราแต่เป็นแผนงานที่ดีเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อให้อนาคตความหวังใจให้สิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเราทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้า ดังนั้นเมื่อเรามองโลกด้วยมุมนี้คือว่าทุกอย่างที่เจอทุกคนที่เจอทุกแบบที่เจอล้วนแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราเป็นสิ่งที่ดีพอมันมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเราก็แสวงหาพระเจ้าว่าโอ้พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ควรจะตอบสนองกับเหตุการณ์อย่างนี้อย่างไรดีโดยการค้นดูจากพระคำของพระเจ้าค้นดูในพระคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์สอนเราอย่างไรแล้วก็เชื่อฟังแล้วก็ทำตามอาจจะอธิษฐานกับพระเจ้าขณะที่อธิษฐานพระองค์ก็จะทำให้เรานึกถึงพระคัมภีร์บางข้อหรือคำเทศนาหรือคำสอนบางคำสอนในพระคำพระเจ้าที่เราเคยได้ยินมาอันนี้ก็เป็นการสอนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนกันและเมื่อเป็นมาจากพระคำของพระเจ้าเราก็แค่ตอบสนองต่อเหตุการณ์หรือบุคคลเหล่านั้นเนี่ยด้วยวิธีของพระคำของพระเจ้าแล้วในที่สุดเนี่ยเหตุการณ์และคนต่างๆที่เราเจอเนี่ยจะกลับกลายเป็นผลดีสำหรับเราอย่างแน่นอนเขาอาจจะทำสิ่งที่โหดร้ายทารุณข่มเหงเราอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าเราตอบสนองด้วยวิธีของพระเจ้าเนี่ยในที่สุดเหตุการณ์เหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นจะถูกเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนจากความขมขื่นใจเป็นความชื่นชมยินดีแล้วเป็นพระพรมากมายแน่นอนสรุปก็คือว่าต้องเชื่อก่อนว่า ทุกอย่างเกิดขึ้น พระเจ้ารักเราพระเจ้าเตรียมสิ่งที่ดีกับเราทุกคนที่เจอเลยแล้วก็ถามพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าเอาไงดีครับมันเป็นกรณี by กรณีเนาะ case by case เป็นกรณีกรณีไปขอพระเจ้าทรงสอนเราว่าทำยังไงดีแล้วพระวิญญาณสุดจะสอนเราแล้วเมื่อเราค้นในพระคัมภีร์พระวิญญาณสุดจะพูดกับเราแล้วก็ที่เหลือเชื่อฟังทำตามจะเกิดผลดีอย่างแน่นอนครับ